การบริหารจัดการพื้นที่การเกษตรให้เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นสิ่งสำคัญในการยกระดับการประกอบอาชีพเกษตรกรรม คุณวัลลภ วุ่นสุด เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาเพาะเลี้ยงปลาสวยงามและพันไม้น้ำ ประจำปี 2565 ได้นำแนวคิดดังกล่าว มาพัฒนาการเลี้ยงปลากัดแบบคอนโด ซึ่งช่วยในการเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างดี
นี่คือการเลี้ยงปลากัด ผมตั้งชื่อว่าระบบคอนโด เพราะว่า มันทำเป็นชั้น2ชั้น3ชั้นได้ และที่ทำเป็นชั้นได้ มันก็เลยต้องใช้ผ้าใบ เพราะผ้าใบมันเบา นะฮะถ้าเราไปใช้รองกลมซ้อนเป็นชั้นชั้นชั้นเนี่ยมันก็จะยุ่งยากขึ้น นะครับ และระบบคอนโดก็จะได้ที่กว้าง นี่กว้างประมาณ 80 ถึง 85 เซนแล้วก็ยาว 4 เมตร ก็จะเปรียบเหมือนรองกลมประมาณ 5 รอง นะฮะเวลาเรา ใส่ลูกปลาก็จะใส่ประมาณ 5-6 ขัน นะฮะคอก ปลาอยู่ในนี้ข้อดีก็คือไม่ต้องถ่ายน้ำ และน้ำก็จะถูกบำบัดด้วยสีเสียดหมักใบหูกวางหมัก นะฮะ และน้ำสังเกตได้มองไปจะดำ และที่อยู่กลางแจ้ง มีผ้าใบใสคลุมกันฝน แต่ความใสเราต้องการแสงสว่าง แสงสว่างดียังไงก็คือจุลินทรีย์เนี่ยเวลาเจอแสงสว่างแล้วจะผลิตตัวสังเคราะห์แสงขึ้นมา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็จะมากิน พวกอาหารเหลือแก๊สไข่เน่า ขี้ปลา ทำให้น้ำในนี้ไม่มีกลิ่นนะฮะดมดูได้ ไม่มีกลิ่น จะสะอาดอยู่อย่างนี้ แล้วปลาก็จะไม่เครียดปลาก็จะเจริญเติบโตกินอาหารเก่ง นะฮะนี่ข้อดีของการทำระบบคอนโดนะฮะทำได้2ชั้นแล้ว และถ้าพื้นที่เรา1ไร่ ถ้าเราทำ2ชั้นเนี่ยมันก็เปรียบเสมือน2ไร่ เหลือ1ชั้นแต่ถ้าเราทำ3ชั้น ก็เหมือน3ไร่เหลือ1ไร่ อย่างเงี้ย เนี่ยคือข้อดีของการทำระบบคอนโด และที่แน่ๆนี่ปลาโตและสวยกว่าด้วยนะฮะไม่ต้องถ่ายน้ำไม่ต้องเหนื่อย เลี้ยงปลาเสร็จจบ ไม่ต้องมานั่งมาดูแลมากมายเลยเดี๋ยวจุลินทรีย์ ที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยมาช่วยเราอีกแรงหนึ่งเราเลยคิดระบบนี้ขึ้นมาซึ่งค่อนข้างได้ผลถ้าเป็นปลาตัวเล็กๆแบบปลากัดอย่างปลาสอดปลาหางนกยูงเงี้ยได้สบายมากเลยนะฮะเพียงแต่ว่าเอาสูตรการบำบัดน้ำของเราไปใช้แค่นั้นเองเพราะว่ามันจะไปปราบเชื้อโรคไม่ให้เจริญเติบโต อย่างหางนกยูงเงี้ย ถ้าเราไปมันอยู่น้ำดีอย่างเงี้ยไม่มีเชื้อโรคไปรบกวนมันว่าโอ้โหสวยโตวันโตคืน นะฮะแล้วเราก็ไม่ต้องไปเหนื่อยถ่ายน้ำมาก หางนกยูงนี่ถ่ายน้ำมากกว่าปลากัดเยอะนะฮะ เพียงแต่ว่า เราเอาวิธีนี้มาเลี้ยงกับปลากัดแต่กับหางนกยูงเรายังไม่เคยลองแต่ ถ้าอยากจะลองก็ลองมาศึกษาดูได้นะครับอันนี้อายุเดือนครึ่งนี่คัดได้แน่นอนนะไม่ต้องไปรอ2 เดือน ถึงจะติดแน่นแค่ไหนก็เดือนครึ่ง นะความสมบูรณ์ของปลาก็สวยมาก เวลาคัดนี่ไม่กัดหางกันเลยนะแต่ถ้าเป็นระบบ ถ่ายน้ำเนี่ยบางที ลืมถ่ายหรือถ่ายน้อยถ่ายช้าไปนี่ กัดหางกันลุ่งลิ่งแต่ระบบนี้ไม่กัดหางกันเลยนะขึ้นมาสวยปิ้ง นะนี่คือความดีข้อดีของระบบคอนโดคือต้นทุนในการเลี้ยงปลาเนี่ยลดลงแน่หนึ่งไม่ต้องถ่ายน้ำนี่ก็ประหยัดน้ำแล้วนะฮะแล้วก็ ปลาเนี่ยก็จะติด แล้วก็โตตามสมรรถภาพของมันที่ไม่มีการที่จะมากัดกันนี่ก็ทำให้เราได้ลูกปลาเพิ่มขึ้นแล้ว เนี่ยมันก็คือการประหยัดวิธีหนึ่ง นะและเรื่องอาหารการกินเนี่ย เดี๋ยวพอมันโตเข้าสีแล้วเราก็มีการเอากระมังมาวางวางวางแล้วเราก็เอาอาหารล่อมันในกระมัง แค่นี้เราก็ไม่ต้องใช้ลูกไหลแล้ว แล้วก็ยันคัดเลย ถ้ากัดก็ประหยัดค่าลูกไหลไปอีกนะฮะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันต้องอยู่แสงสว่างเท่านั้นแหละฮะข้อเสียคือหน้าฝนเท่านั้นน่ะอาจจะมีการ ทำงานไม่ได้เลี้ยงปลาไม่ได้มากแต่ก็ ส่วนน้อยฮะไม่มีผลอะไรก็ กำลังพัฒนาต่อว่าอีกหน่อยเราจะมีการ ผลิตลูกไลข้างบนนี้แล้วก็เลี้ยงในนี้เลยไม่ต้องไป หาซื้ออะไรที่ไหนละทำอะไรเองอยู่บนนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตต่อไปนะฮะแต่นี้ อธิบายความข้อดีของระบบคอนโดให้ฟังว่าดีกว่ารองกลมเยอะ นะนี่คือความมหัศจรรย์ของการเลี้ยงระบบคอนโดนะฮะ และถ้าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆปลามก็จะโตเร็วและใหญ่ไว น้ำก็ไม่ต้องถ่าย ปลาก็สีสดสีออกมาสดสวย มันดีหลายอย่างเลยครับเพราะว่าระบบ ที่เราเลี้ยงระบบกลางแจ้งและแสงที่มันเลี้ยงระบบจุลินทรีย์และสามารถผลิตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขึ้นมาช่วยดูแลปลาแทนเราอีกเรื่องหนึ่ง มันก็เลยประหยัดเวลา แทนที่เราจะมานั่งถ่ายน้ำแต่ถ้าเราเอาเวลาในการถ่ายน้ำเนี่ย ไปทำอย่างอื่นได้
คอนโดปลากัดเป็นอีกหนึ่งการพัฒนาการเลี้ยงปลากัดเพื่อให้ใช้พื้นที่และทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มคุณภาพของปลากัดทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทั้งด้านทรัพยากรน้ำและลดการใช้สารเคมี นับเป็นอีกแนวทางที่น่าสนใจที่เกษตรกรและผู้สนใจสามารถนำไปปรับใช้ในการเกษตรด้านอื่นๆต่อไป